เรากำลังขยายทีมเพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพ และรองรับลูกค้าได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝัน อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากมีรายได้ที่มั่นคง และเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับสมัครหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษางานขาย Support Sale ทีม Delivery Car ทีม Car Care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา สมัครด้วยตัวเองได้ที่ www.mongkolcarcenter.com มาร่วมขับเคลื่อนทีมสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกัน แล้วพบกันนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหญิงหญิงมงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มาพร้อมกับ Toyota Yaris 1.2 G Plus เกียร์ออโต้ปี 2020 นะคะ มาดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะคะ คันนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แล้วก็จะเป็นไฟ daytime นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ daytime ส่วนด้านข้างตรงนี้จะเป็นไฟหรี่นะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกคู่ด้านหน้าให้ด้วยนะคะ คันนี้จะเป็นมีสเกิร์ตรอบคันให้ด้วยค่ะ สีสวยใหม่เอี่ยมเหมือนเดิมค่ะ มาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมๆมาจากโรงงานของโตโยต้าเลยนะคะ แล้วก็หน้ายางตัวนี้จะเป็น 185/60 R15 นะคะ หรือจะเรียกอย่างว่าเป็นยางขอบ 15 ก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ถัดมาจะมาดูไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างตรงหูกระจกนะคะ ตรงนี้แล้วก็มาดูแล้วหญิงจะพามาดูในส่วนด้านหลังกันก่อน คันนี้เป็นทรงสปอร์ตสวยนะคะ แล้วก็มีชุดแต่งสเกิร์ตให้รอบคัน มีสปอยเลอร์ข้างหลังให้ด้วย ตัวนี้จะเป็นตัว G พัดเป็นตัวโฉมใหม่นะคะ คันนี้จะมีหูฉลามให้ด้วย ตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์ข้างหลังให้นะคะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนให้ด้วย สัญลักษณ์ของเขาจะเป็น Toyota G พัดนะคะ คันนี้พิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ก็คือจะมีกล้องด้านหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้องมองหลังถ้าเป็นรุ่นธรรมดาจะไม่มีนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวโฉมใหม่ค่ะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดนะคะ ท่านผู้ชมดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวหญิงจะพามาดูห้องด้านในกันก่อนนะคะ ข้างในกว้างนะคะ คันนี้ดูได้เลยค่ะ ตรงนี้จะกว้างค่ะ เวลาเราไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของห้างสรรพสินค้าหรือไปตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ใส่ของได้มากมายเลยค่ะคันนี้จะดูข้างในจะกว้างนะคะ แล้วก็มาดู คันนี้จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินให้นะคะ ดูได้เลย ค่ะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันค่ะ ว่าจะกว้างขนาดไหน ออปชั่นข้างในนะคะ คันนี้จะเป็นเบาะหนัง จะกว้างดูแลง่ายนะคะ สะอาดใหม่มากค่ะ รถคันนี้บอกได้เลยว่าใหม่ยังมีกลิ่นหอมของตัวรถอยู่เลยค่ะ คันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อค่ะ ข้างหน้ากันนะคะ เราจะมาดูในส่วนของออปชันข้างในภายในกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปดูห้องเครื่อง คันนี้จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้สังเกตได้เลยว่าถ้าเป็นตัวธรรมดาจะไม่ใช่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ตัวนี้มันดียังไง สามารถรับโทรศัพท์ได้นะคะ เวลาเราฉุกเฉินขับรถ ไม่ว่าจะเป็นแฟนโทรมาหรือว่ากิ๊กโทรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถรับโทรศัพท์ได้ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นระบบ เปิดเสียงเพิ่มเสียงของเวลาเราเล่นเพลงฟังเพลงนะคะ เดี๋ยวหญิงจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนค่ะ คันนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่กุญแจเสียบนะคะ เป็นกุญแจ push start นะคะ เวลาเราสตาร์ทเครื่องจะใช้ตรงนี้นะคะ จะกดตรงนี้ได้เลย มาดูเลขไมล์กันก่อนค่ะว่าคันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่เท่าไหร่ คันนี้บอกได้เลยว่าไมล์น้อยมากค่ะ ไมล์อยู่ที่ 31,535 กิโลนั่นเองค่ะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้ใหม่มาก แล้วก็ไมล์น้อยมากค่ะ ออปชั่นของเขามีหน้าจอ ของเขาจะเป็นหน้าจอเวลาเราถอยหลังนะคะ มันจะมีหน้าจอบอก มีทั้งเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดด้านหลัง และยังไม่พอ มีหน้าจอเวลาเราถอยหลังให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู เห็นไหมคะ มันจะขึ้นบอกสัญลักษณ์ตรงหน้าจอเลยค่ะว่าเวลาเราถอยหลัง เราจะมีหน้าจอให้ดูด้วย ถัดลงมา ก็จะเป็น แอร์ออโต้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบแอร์ออโต้ และคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ ออโต้นะคะ คันนี้ขับง่าย หาที่จอดง่าย ทรงสปอร์ต สวย หรู แล้วก็คันใหม่บอกได้เลย เป็นเบาะหนังให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องเครื่องกันต่อนะคะ ห้องเครื่องนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ 1.2 G พัด มาดู 68 แรงม้านะคะ มาดูได้เลยค่ะว่า ห้องเครื่องใหม่มาก แล้วก็ สังเกตได้เลยว่าน็อตไม่เคยขยับ ดูได้เลยค่ะ แล้วก็แก้มข้างของตัวรถ เดิมๆมาจากโรงงานนะคะ มีสัญลักษณ์สติกเกอร์ให้ดู 3 จุด ดูเห็นได้เลยนะคะ ตรงนี้ใหม่มากค่ะ รับประกันได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักแน่นอนค่ะ สวยใหม่ ใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของ รีบโทรมาหาหญิงได้เลยนะคะ คันนี้มีโปรโมชั่นดียังไง เดี๋ยวหญิงบอกเลย หญิงมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ พิเศษให้ในช่วงนี้ ราคาอยู่ที่ 469,000 บาท ดอกเบี้ย 0% ยาวถึง 12 เดือน ผ่อนเพียงเริ่มต้น 5,970 บาท ใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของรีบจับจองโทรมาในเบอร์ที่ 085-611-3435 หรือจะแอดไลน์มาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้หญิงขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ